ใหญ่ครับ อันนี้ได้ใหญ่จริงใหญ่เท่าด้ามจอบเลยก้านมันนะ
อู
ไป้วัดดูดิ วัดกับด้ามจอบดิ เท่ากันเลย
นี่นะคะ สวัสดีค่ะพบกับปันใน อี พี สามอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ปันเดินขึ้นมาไม่ไกลนะคะ แต่ว่าปันเจอแล้วค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมปันถ่ายแล้วหลายคลิป เพราะว่าคลิปมันจะยาวค่ะ
ก็ติดตามดูเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ
ไปค่ะ
ไป เป็น ดอกที่แบบ งามจริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่เจอแต่
โอ้พระเจ้าช่วย มันสวยจริงๆ
มันสวยมาก
มันสวยมาก โอ้ คุณพระช่วย โอ้
โอ้ยดอก
โอ้คุณพระช่วย
กลมอ้วน
อันนี้ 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 อันนี้นะ
เออกำลังขึ้น เฮ้ย อันนี้มีแตกๆด้วยใช่ป่ะนะ ใช่ใช่ป่ะ
ไหน
ที่มันแตกๆเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวต้องงัดดูวะ
โอ้
นี่
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้จริง
ใช่ไหม
เพิ่งจะขึ้นเอง
กำลังแตกๆ ใช่นั่นก็แตกกันน่ะ แตกหมดเลยน่ะ ทั้งชุดนั่นน่ะ
ไหน
เออแหละ
โอ้ คุณพระช่วย กำลังขึ้นค่ะ โอ้โห
นี่
พระไม่ช่วยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องแพ้นะคะ
ปันปันช่วยตัวเองครับ คือแท้เองเลย
ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้ว มีข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งนะคะ
อ่า อืม ดอกสวยๆครับ ดู โอ้โห ดูไอ้สองดอกนั้นดิ
นี่แหละที่ฉัน
โอ้ ยังใหญ่ครับ ป๊าด
โอ้ มันใหญ่มาก
ไม่เสียเวลาครับ ขุดเลย
คุณเลย เดี๋ยว อ๋อ มันจะขุดง่ายไหม
ขุดง่ายตัวนี้
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ พอขุดได้ค่ะ
แต่ถ้าจะขุดง่ายกว่า เอาเสียมใหญ่ก็ได้ เสียมใหญ่จะขุดง่าย แป๊บนึงนะครับ ว้าวว้าวว้าว
งงไหม ตรงเนี้ยจะเล็กตรงนี้ ตรงนี้ใหญ่
อยู่ อยู่น้อยไง อยู่น้อยได้กินสารอาหารเยอะ <laughs>
ว่าไป มันคือเรื่องจริงนะ คือที่ว่าแบบยังไงอะ ที่ว่าตรงไหนที่ดอกเดียวสองดอก
ดอกจะใหญ่
จะดอกจะใหญ่ใช่
แล้วก็สวย โอ้ยนี่ดึงมายาวมาก
ตรงนี้ดินดีหน่อย
อืม ยุงก็เยอะนะครับ ใช่อันเล็กขนาดกว่าใช่ไหม
มันเบาไง
อ๋อ
อื้อหือ
ช่างสวยงามจริงๆ
โอ้โห นี่ค่ะ
มาถึงจุดสำคัญแล้วฮะดอกสำคัญ นี่
เอาจริงนะ ถ้า ถ้ามันคุกคามแกต้องด่าฉันแน่ๆอ๋อ
เสียมใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยโอ้โหดอกใหญ่จริง
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมมันไม่ไปวะ
เสียงมันทื่อป่ะ เอาอะไรก็ได้มันคมดี
เหมือนว่าพอมันขุดขาดตากล้องไม่พอใจ พอตากล้องขุดขาด มันก็ไม่พอใจนะคะ
<laughs> ดอกมันสวย ใหญ่ครับ อันนี้ได้ใหญ่จริงใหญ่เท่าด้ามจอบเลยก้านมันนะ
โอ
ดูวัดดูดิ
้
วัดกับด้ามจอบดิ เท่ากันเลย
นี่นะคะ แต่ว่ายังไม่เท่าหน้าปันนะ
โอ้ อืมมันดอกที่สวยสุดๆนี่ ว้าว สองดอก เป็นไงสองดอกนี้
สุดยอดสวย
สุดติ่งเลย มาดูดอกนี้ครับ
เนี่ยอันนี้ก็เพิ่งจะขึ้น
มันเพิ่งขึ้น
โอ้ทุกคนมันเจอมันเจอ
ใช่ไหมมันเพิ่งแทง
มันเจอ นี่ค่ะ
เห็นไหม
มันอยู่ใต้ดินค่ะ
โอ้ยเพิ่งขึ้น
นี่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 
เออว่า
มันดินจะแห้งเนาะตรงเนี้ย
ดีมันอืม ฝนมันลงไม่ถึง เพราะมันมันไอ้ข้างบนมันหนาหน่อย ต้องลองต้องลองขุดดูละ
ฉันก็กลัวนะแต่ อ้อ
นั่นไง เพิ่งแทงทนจนได้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เราไม่เห็นเราไม่ผิด
อืม โอ้ย
เอาอันใหญ่ไหม
โอ้ ฉันว่าฉันไปโดนเห็ดแล้ว
ไม่ไอ้ก้านเดิมมันครึ่งหนึ่งของมันเนี่ย
เอาไป
ค่อยๆค่อยๆเนี่ยตรงนี้น่าจะมีเนี่ยตรงเนี้ยเพราะมันร้าว
เมื่อกี้
เนี่ย
อันนี้เหมือนมันจะขึ้นไม่ได้อะ
มันดินมันไม่โดนฝนอย่างนี้มันหนาไงทำให้มันเริ่มดันแล้วเห็นไม่เห็นแล้วมันเลี้ยวหัวงอแล้วนะ
เหมือนมันจะอ้าแล้วนะ
อ่า มันจะบานใต้ดินแล้วมันก็จะเสีย
เออ ใช่ใช่ใช่ มันงอไปไหนอะ
ใช่
ฮะ มันงอไปไหนอะ
มันเลี้ยวโค้งครับ เนี่ยดูดิ
เออ เฮ้ยมันมันก็เยอะอยู่นะโอ้ นี่
มันขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูดิ
เพราะว่ารากไม้เยอะ
เลี้ยวเป็นโอ้โหทับกันเลยฮะ แต่อันอันที่ขึ้นพ้นได้ก็สบายใจแล้วอันที่ขึ้นไม่พ้นนี่ก็พยายามต่อไป นี่งัดขึ้นมา
แต่นี้อาจจะสั้นหน่อยนึงนะคะ
อืม ดอกตูม
เมื่อปัน อะไรเนี่ย มันจะเจออีกไหม
ไม่เจอมันไม่มีรอยร้าวแล้วไง กระแทกซ้ำๆก็ได้ครับ นั่นนั่น ใกล้ถึงใกล้ถึง ยุงเยอะ อุ้ย ดอกยาว ตุ่มๆเยอะ เฮ้ เดี๋ยวไปจุดข้างหน้าต่อครับ ตรงนี้จะขุดง่ายนะ โอเคกล้องถือให้
ขุดง่ายนะ ขุดง่ายนะ
เพราะว่ามันบานแล้วไงมันไม่ตูมไง
นี่ค่ะ
ยุงนี่ก็เยอะ เดี๋ยวต้องจุดยากันยุงก่อนเมื่อกี้จุดไปแล้วมันดับ นี่ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ประมาณเจ็ดดอกครับผม แล้วเดี๋ยว
ต้องไปจุดอื่นต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดูจุดอื่นต่อครับว่าจะเจออีกเปล่าอันนี้คืออาศัยเดินมั่วๆนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
คือว่าเมื่อก่อนมาลงคลิปนะคะ มีพี่ๆนะๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่รีบแคะถ้าเกิดว่ามีคนมาเจอแล้วแบบจะแย่งกันแคะที่นี่มันไม่ใช่นะคะ คือแบบถ้าใครเจอก็เหตุใครเหตุมันค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า พี่ขุดอยู่แล้วปันก็เดินมาเจอปันก็จะไม่เอาของพี่นะคะ ปันก็ต้องไป สมมติว่าปันขุดอยู่แล้วพี่มาเจอ พี่ก็จะไม่เอาของปันพี่เขาก็จะไปค่ะ ที่แถวบ้านก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาดูจุดอื่นต่อ
ไปค่ะ
นี่เห็ดที่
ที่ปัญหาได้ในวันนี้นะคะ โอ้โห ปัน ปันเดินไม่ไหวแล้วนะคะ ปันเดินไปครึ่งวันแล้วค่ะตั้งแต่เช้าเนี่ย แล้วอันนี้คือเห็ด เห็ด เห็ดปวกนะคะ หรือไม่ก็เห็ดโคนหลวงค่ะ นี่นี่นี่ นี่นะคะ ปันก็ได้มาสองอย่างเลยนะคะ ได้ทั้งเห็ด เห็ดโคนด้วยค่ะ นี่ทั้งหมดวันนี้นี่คือปีแรกที่ปันได้เห็ดเยอะนะคะ เพราะว่าทุกๆปี เห็ดบานหรือไม่ก็หาไม่ทันคนอื่นค่ะ นี่ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ อันนี้ปันก็จะเอาไปขายบ้างแล้วก็เก็บไว้กินบ้างนะคะ ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ